พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไลฟ์สดคนไหนที่กำลังเจอปัญหาเหล่านี้ มีปัญหาจดออเดอร์ตกหล่นเวลาไลฟ์สด อยากหาคนช่วยแต่ติดเรื่องค่าใช้จ่าย จัดการร้านค้าคนเดียวไม่ไหว ใช้เวลาในการจัดการค่อนข้างมาก มีความเป็นไปได้ที่จะผิดพลาดออเดอร์ และสูญเสียโอกาสในการได้เงินไป วันนี้จินมีตัวช่วยมาแนะนำกับ Fillgoods ระบบจัดการร้านค้าออนไลน์ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ ที่ตอบโจทย์ทุกการขายร้านค้าออนไลน์ จะยากจะง่ายยังไงไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจินอีกครั้งนะคะ จากเพจ Jinny Marketing เพจที่จะพาทุกคนนะคะทำการตลาดออนไลน์อย่างยั่งยืนค่ะ จากที่จินเกริ่นเอาไว้นะคะ ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ ว่าวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำระบบการจัดการร้านค้าออนไลน์อย่างตัว Fillgoods นะคะ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ทำไลฟ์สดนะคะ ที่สำคัญเนี่ยใช้ฟรีตลอดชีพด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะจินจะมาบอกถึงข้อดีว่าทำไมเราควรถึงต้องใช้ Fillgoods และวิธีใช้งานที่ง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับระบบ Fillgoods นะคะทำไมจินถึงแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เลือกใช้ระบบ Fillgoods นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เพราะลูกเพจของจินหลายคนหรือว่าคนที่ติดตามหลายๆคนเนี่ยจินก็แนะนำให้ทำไลฟ์สดควบคู่ไปด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งหลายคนทำการตลาดแบบไลฟ์สดเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องการจด หรือว่ารวมสรุปออเดอร์นะคะ หลายคนเนี่ยก็เกิดความผิดพลาดทำให้ออเดอร์ตกหล่นนะคะ และลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่พึงพอใจนะคะ 2นะคะข้อดีหลักๆของ Fillgoods ที่จินอยากจะเน้นย้ำเนี่ยคือเราสามารถทำงานได้คนเดียว เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ที่อยากทำไลฟ์สด หรือมืออาชีพก็สามารถช่วยได้เช่นกันค่ะ 3 ฟีเจอร์เนี่ยมีครบจบในหนึ่งเดียว สามารถช่วยเราได้ทุกขั้นตอน ตั้งแต่ต้นจนปิดการขาย เช่น การจัดการสต็อก การสรุปยอดขาย ต้นทุนปริ้นใบปะหน้าพัสดุ พร้อมสร้างพัสดุได้เลย และที่สำคัญนะคะ ดูด CF หรือออเดอร์เข้ามาได้ครบและรวดเร็วมากเลยค่ะ 4 นะคะ สร้างออเดอร์ได้เลข tracking หลัง confirm ทันทีนะคะ หมดปัญหาเรื่องออเดอร์ซ้ำเลข tracking พร้อมปริ้นใบปะหน้าให้ได้ทันทีเลย และยังสามารถเรียกรถขนส่งมารับถึงที่ได้เลยค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะสะดวกสบายมากๆและป้องกันความสับสนได้ดีมากๆเลยค่ะ 5 นะคะในเรื่องการจัดการคลังสินค้านะคะก็สามารถทำได้ครบครันและตอบโจทย์สำหรับร้านค้าทุกประเภทพร้อมระบบคำนวณสต็อกอัจฉริยะที่สามารถประเมินสินค้าคงเหลือสินค้าที่ขายดีสินค้าที่ค้างสต็อกและสินค้าที่ใกล้หมดสต็อกฟีเจอร์เนี้ยจะทำให้ร้านค้าวางแผนการขายได้ดีขึ้นค่ะ 6 นะคะยังมีฟีเจอร์ที่สามารถแยกสถานะออเดอร์ได้ชัดเจนค่ะทำให้ออเดอร์ไม่ตกหล่นแม้แต่ออเดอร์เดียวเลยค่ะและ 7 นะคะฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะมือใหม่ก็ทำได้ไม่ยากเลยค่ะและถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะจินจะมาสอนวิธีการใช้งานให้ดูค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะของ Fillgoods กับระบบไลฟ์สดนะคะวันนี้จินจะมาสาธิตวิธีการทำให้ดูค่ะไปดูกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเราก็เข้ามาที่ระบบของ Fillgoods ก่อนนะคะจากนั้นนะคะเราก็เลือกช่องทางการขายแบบไลฟ์สดนะคะซึ่งเราสามารถเลือกเพจของเราเนี่ยนะคะที่เราต้องการเนี่ยเชื่อมต่อได้มากกว่า1เพจนะคะ กดอนุญาตการเข้าถึงทั้งหมด2นะคะเราจะต้องทำการตั้งค่ารายการสินค้านะคะโดยเริ่มจากการสร้างรหัสการจองสินค้าก่อนนะคะคลิกที่การเพิ่มสินค้าเข้าไปค่ะจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่รายละเอียดนะคะแล้วก็สร้างรหัสค่ะอย่างเช่นเรามีสินค้านะคะเป็นกระเป๋าอาจจะตั้งเป็น01รองเท้าอาจจะตั้งเป็น02แบบนี้นะคะแล้วก็ใส่จำนวนตัวเลขไว้ค่ะว่าอย่างเช่นลูกค้า CF มา01นะคะจำนวนที่ขึ้นมาเนี่ยอยากให้ขึ้นกี่จำนวนหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะตั้งเป็นเซตออเดอร์สินค้าเนี่ยพิมพ์รหัส1ครั้งเนี่ยอาจจะมารวมจำนวนสินค้าหลายๆจำนวนก็ได้เช่นกันค่ะฉะนั้นเนี่ยจำนวนที่เราใส่ตรง CF ตรงนี้นะคะจะหมายถึงจำนวนที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อกดรหัสสินค้าตัวนี้เข้ามาสั่งซื้อสินค้านั่นเองค่ะจะไม่ใช่จำนวนออเดอร์ทั้งหมดนะคะ3นะคะเราก็จะต้องมาตั้งค่าการรับเงินค่ะปุ่มนะคะที่เราจะตั้งค่าก็คือปุ่มฟันเฟืองมุมขวาบนนั่นเองค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเพิ่มช่องทางการชำระเงินค่ะจะมีให้เราเลือกตั้งแต่การเก็บปลายทางหรือว่าการโอนเงินก็ได้เช่นกันค่ะเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะระบบก็จะให้เราเพิ่มธนาคารรับเงินค่ะ ก่อนอื่นให้เราตั้งค่าราคาส่งก่อนนะคะก็จะมีให้เราตั้งอยู่3แบบด้วยกันค่ะก็คือเราจะเลือกแบบค่าส่งต่อชิ้นนะคะหรือว่าแบบเหมาหรือว่าจะไม่คิดค่าส่งเลยก็ได้เช่นกันค่ะเราสามารถเลือกได้แค่อย่างเดียวนะคะ4นะคะเมื่อเราเริ่มไลฟ์สดแล้วนะคะก็รอให้หน้าจอไลฟ์สดของเราเนี่ยขึ้นที่ระบบ Fillgoods ก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยเราค่อยให้ลูกค้านะคะสามารถพิมพ์รหัสสินค้าหรือว่า CF order เข้ามาค่ะ 5นะคะ ระบบเนี่ยจะทำการส่งข้อความหาลูกค้านะคะ เพื่อเป็นการ confirm ออเดอร์ในทันทีเลยค่ะ ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องแคปหน้าจอส่งให้แม่ค้าอีกต่อไปนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ระบบจะเชื่อมแชทลูกค้านะคะ ส่งข้อมูลสินค้า สรุปออเดอร์ แล้วก็ช่องทางการชำระเงินให้กับลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็จะทำการกรอกยืนยันข้อมูลนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งไล่ดูลูกค้านะคะ ว่าคนไหนกรอกไม่กรอกนะคะ ซึ่งระบบนะคะจะเชื่อมแชทข้อมูลสินค้าสรุปยอดนะคะ ส่งช่องทางการชำระเงินไปให้ลูกค้าได้โดยตรงนะคะ เราไม่ต้องมานั่งไล่ตอบหรือไล่เช็คนะคะ ว่าลูกค้าสั่งอะไร ราคาเท่าไหร่มาสรุปออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้จะมีระบบทำให้โดยอัตโนมัติค่ะที่สำคัญนะคะออเดอร์เราเนี่ยจะไม่ตกหล่นนะคะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะ เรายังสามารถรับยอดเงินที่เป็นแบบโอนได้ทันทีเลยค่ะ ซึ่งสะดวกสบายมากๆสำหรับใครที่ทำงานคนเดียวนะคะ 6 เมื่อไลฟ์จบแล้วนะคะ ก็รอระบบประมวลผลก่อนสักพักนะคะ จะมีปุ่มสรุปออเดอร์ขึ้นมาให้กดนะคะ ช่องรอลูกค้ายืนยันคือรอกรอกข้อมูล เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะออเดอร์เนี่ยจะย้ายไปอยู่ในช่องตรวจสอบข้อมูลให้เราดูความถูกต้องรายการสินค้าที่อยู่รายการจัดส่งและสลิปโอนเงินให้เรียบร้อยก่อนยืนยันออเดอร์ค่ะ 7 เมื่อยืนยันออเดอร์แล้วนะคะ รายการจะย้ายมาอยู่ที่ช่องเตรียมส่ง ให้เรากดปริ้นและแพ็คสินค้าได้เลยค่ะ เมื่อแพ็คเสร็จแล้วนะคะ ค่อยเลือกออเดอร์ที่เราต้องการจะส่งเนี่ยย้ายไปอยู่ในสถานะพร้อมจัดส่งนะคะ แล้วรอรถขนส่งมารับ เพียงเท่านี้เราก็ปิดการขายได้เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกหนึ่งข้อที่ห้ามลืมเลยนะคะ ก็คือว่าห้ามลบไลฟ์นะคะ ที่เราไลฟ์ขายสินค้าเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ระบบเนี่ยไม่สามารถสรุปออเดอร์ได้ค่ะจะเห็นว่าระบบ Fillgoods เนี่ยนอกจากจะเป็นระบบที่ใช้งานได้ฟรีแล้วนะคะ ก็ยังตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่อยากจะเพิ่มยอดขายนะคะ หรือว่าต้องการระบบการจัดการนะคะ เกี่ยวกับการขายนะคะ ให้ไลฟ์สดของเราเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ และอยากทำการตลาดออนไลน์แบบมืออาชีพสุดๆนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีซับซ้อนนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบง่ายๆเลยค่ะใครที่อยากเพิ่ม gain point หรือว่าอยากเพิ่มยอดขายนะคะ หรือจะทำงานคนเดียวก็สามารถใช้ได้อย่างง่ายดายไม่มีปัญหาค่ะ ตอบโจทย์สุดๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการใช้งานและข้อดีของ Fillgoods ที่จินนำมาฝากกันวันนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่ทำการขายแบบไลฟ์สดนะคะ หรือว่ายังไม่มีระบบการจัดการหลังบ้านนะคะ จินก็อยากจะแนะนำว่าให้เราลองหาระบบมาช่วยจัดการนะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มยอดขายนะคะ แบบไม่สะดุดแล้วก็ยังประหยัดเวลาในการจัดการของเราไม่สับสนอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีระบบการจัดการนะคะ จินก็อยากให้ลองเปิดใจ ระบบของ Fillgoods นะคะก็อย่างที่บอกว่าทั้งฟรีแล้วก็ตอบโจทย์นะคะแล้วก็ครบครันอีกด้วยค่ะก็ลองใช้ดูนะคะรับรองว่าพอใช้ปุ๊บแล้วยอดขายเพิ่มขึ้นทันทีแน่นอนค่ะใครนะคะที่ชอบให้จินแนะนำระบบดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามจินนะคะทั้งช่องแฟนเพจ Jinny Marketing และช่อง YouTube Jinny Marketing นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆและการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือคนที่ทำธุรกิจออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจินขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ชอบสาระแบบนี้ไหมคะ จินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ